อีกหนึ่งขุมพลังที่ยิ่งใหญ่นะครับที่สามารถทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จได้แบบง่ายๆและเร็วขึ้นนะครับ คือการที่เรานั้นกลับมาใช้พลังโฟกัสในตัวเรานั่นเองนะครับ เมื่อไหร่ที่เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ ให้คุณกลับมาโฟกัสกับเป้าหมายนั้นนะครับ กลับมาโฟกัสกับความสำเร็จที่คุณต้องการนะครับให้มากขึ้นนะครับ เพราะการที่เรากลับมาโฟกัสเฉพาะเป้าหมายหรือเส้นทางของเรานั้นนะครับ มันจะทำให้เราไม่ออกนอกลู่นอกทางนะครับ และจะทำให้เราตัดสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายของเราออกไปได้หมดเลยนะครับ มันก็จะทำให้ชีวิตคุณนั้นประสบความสำเร็จได้ง่ายและเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ คือการที่คุณกลับมาใช้พลังโฟกัสกับเป้าหมายของคุณให้ชัดเจนนั่นเองนะครับ มันจะทำให้คุณนั้นตัดสิ่งที่ไม่สอดคล้องหรือไม่ส่งผลกับเป้าหมายของคุณนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ครับ ถ้าใครต้องการเรียนคอร์สออนไลน์ หรือต้องการเรียนคอร์ส VIP นะครับ สอนเป็นเศรษฐียุคใหม่นอนเฉยๆก็รวยได้นะครับ สามารถทัก inbox หรือสอบถามเข้ามากันได้ครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับ ขอบคุณครับ